สวัสดีครับ ชื่อแม่หนูแดงพันธุมนะครับ ใช่ไหมแม่ จ้า อันนี้ก็แม่ป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ
โรคไต โรคเบาหวาน โรคความดันจ้า
ก่อนหน้านี้นะครับก็ประมาณเดือนสี่เดือนห้าเนาะแม่ก็ได้รับการผ่าตัดนะครับ ก็คือจะเป็นการผ่าตัดไต ตอนนี้ก็เหลือไตกี่ข้างแม่
ข้างเดียวจ้ะ
เหลือไตข้างเดียวเนาะ แล้วก็เป็นเบาหวานเป็นความดันด้วย แล้วก็เป็นโรคหัวใจด้วยนะ แล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณสองเดือน ตอนนี้ออกมาประมาณเดือนเจ็ดนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณหกเจ็ดเดือนละ แล้วก็ทานยูมิมาได้ประมาณสามเดือนนะแม่เนาะสามเดือนนะครับ วันนี้ก็กินไปแล้วสองซองไหนแม่ดูซิยกขึ้นมา นี่ กินไปแล้วสองซอง อันนี้ก็จะเป็นยูมินะครับ ที่แม่กินอยู่เนาะ สรุปแล้วจริงๆหมอก็จะให้ฟอกไตนะครับ ใช่ไหมแม่ คุณหมอว่ายังไงบ้าง ตอนไปหา
คุณหมอก็ให้ฟอกไตจ้ะ เรายังไม่พร้อม
เรายังไม่ฟอกไตเนาะ แต่เราก็อยากจะฟื้นฟูด้วยยูมิก่อน ซึ่งพอกินแล้วแม่รู้สึกยังไง
พอได้กินยูมิแล้วก็รู้สึกดีจ้ะ เรากินข้าวไม่ได้ แต่พอมากินยูมิปุ๊บมันก็หายเหนื่อยมีกำลังมาจ้ะ
แล้ววันนี้ก็กินไปแล้วสองซอง โอเค ก็จริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะ ที่เราจะได้แบบไม่ต้องฟอกไตกันนะจ๊ะ รสชาติมันเป็นยังไงนะแม่
รสชาติจะเปรี้ยวๆจ้ะ
กินแล้วสดชื่นใช่ไหม
จ้ะ
โอเค แล้วอยากกินต่อไปไหม
อยากจ้ะ
อยากกินต่อไปเนาะ อ่า
เยี่ยมมาก
เยี่ยมเยี่ยมมาก โอเค แล้วเดี๋ยวแม่ก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งหมดไปอะไรนะแม่
ฮาร์ท
หาช่วยเรื่องอะไรนะ เรื่องหัวใจใช่ไหม
จ้ะ
เออ heart แปลว่าหัวใจช่วยเรื่องหัวใจ หน้าตาแม่ก็สดชื่นขึ้นเนาะ วันนี้ก็เพิ่งไปหาหมอมาไปเจาะเลือดมา พวกค่าไตอะไรก็ดีขึ้นเนาะ ค่าของเสียใช่ไหมแม่ แต่เราก็ต้องยังไงนะ ควบคุมอาหารไหม
ควบคุมจ้ะ
ต้องควบคุมอาหารด้วย
กินตลอดเลย
<laughs> ใช่ ยูมิก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่เสริมขึ้นมาเนาะ แต่เราก็ต้องควบคุมอาหารด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อวชิราพรพรหมี อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่จังหวัดชลบุรี โรคประจำตัวมีเบาหวาน ความดัน เส้นเลือดอุดตัน ไตเสื่อม ปกติก็ไม่เคยไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่สาวจนแก่ จู่ๆก็มีอาการหนาวสั่นเกร็ง ต้องหามเข้าโรงพยาบาล ก่อนที่จะไปโรงพยาบาล ก็ไปคลินิก คลินิกก็ส่งไปโรงพยาบาล คลินิกบอกว่าอาการหนักมาก รักษาไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาลหมอก็ตรวจ ก็บอกว่าความดันขึ้นเบาหวานขึ้น ห้าร้อย หมอก็ทำการรักษาให้ยา อาการก็เริ่มดี แต่ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ กินข้าวไม่ได้ อาเจียน เวียนหัว ไม่มีแรง ก็รักษาต่อ อาการก็จะดี หมอก็บอกให้กลับบ้านมาพักฟื้นที่บ้าน ก็ไม่มีเรี่ยวมีแรง ก็นอน ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กินไม่ได้ เดินไม่ได้ เป็นเวลาสองปี ก็มีภาวะแทรกซ้อน อาเจียนเป็นเลือด หมอก็ให้น้ำเกลือให้เลือดมาอีก เป็นเวลาเดือนหนึ่ง มีอาการอีก ปัสสาวะติดเชื้อ ก็รักษาฆ่าเชื้ออีก อาการก็ดี แต่ยังไม่หายกลับบ้านได้มันไม่มีแรงกินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็นอนอยู่เงี้ยหลานก็มาแนะนำบอกว่าลองกินอูมิกินไหมก็บอกว่าเดี๋ยวถามครอบครัวก่อนมาถามเขาว่าให้กินหรือเปล่าถ้าให้กิน ก็จะกิน แต่กินวันละหนึ่งซอง ทุกทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน กินต่อเนื่องมาพออาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็มีแรงกินข้าวได้อะไรได้ช่วยเหลือตัวเองได้เดินได้ทำงานได้เลี้ยงหลานได้ปลูกผักกินได้ไม่ต้องเป็นภาระครอบครัวคุณภาพชีวิตดีขึ้น ก็ขอขอบคุณ อูมิมากๆค่ะที่ทำให้คุณภาพและสุขภาพชีวิตดีขึ้น จะกินอูมิอย่างนี้ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนนี้ขาแม่บวม ฝ่าเท้าบวม ตามข้อบวม ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง พอดีพี่สาวไปซื้อยูมิมาให้ทาน พอทานไปสักพักหนึ่งอาการบวมค่อยลดลงลดลง ตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้ว ยกขาได้ ทานข้าวได้ อาการโดยทั่วไปดีขึ้นมากๆเลย แข็งแรงยูมิมีประโยชน์มากจริงๆเลย คุณแม่ถือซองอะไรอยู่
ยูมิ
ยูมิโอ้ยังจำได้ กินแล้วเป็นยังไง
ร่างกายแข็งแรงดี
อร่อยไหม
อร่อย
คุณแม่ชื่ออะไร
ชื่อสุกิม
อายุเท่าไหร่คะ
เก้าสิบหก
อายุเก้าสิบหกแล้วแข็งแรง
แข็งแรง
กินมานานหรือยังคะ
นานแล้ว
ตอนนี้พี่สาวก็เลยต้องสั่งยูมิเป็นประจำ สั่งตักจากตัวแทนจำหน่าย แล้วที่บ้านก็ทานกันหลายคน พี่ชายก็เป็นเบาหวาน บางครั้งเท้าบวม แต่ตอนนี้ก็ไม่บวมแล้ว ทานยาเบาหวานด้วยแล้วก็ทานยูมิด้วย เพื่อรักษาไต ตอนนี้อาการก็ดีขึ้น
สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรครับ
แม่สง่า
แม่สง่านามสกุลครับ
แสงตะวัน จังหวัดสารคาม
ครับ นี่อายุเท่าไหร่นะฮะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเนาะ เออแม่เป็นโรคอะไรครับ
เริ่มต้นก็เป็นเบาหวาน
อืม เป็นมากี่ปีแล้วแม่
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว แล้วก็เป็นอะไรอีกนะ
เป็นโรคไต
โรคไต ไตเป็นยังไงมั่ง
ไตก็ทรุดหนัก เมื่อก่อนนี้
เออ
คุณหมอบอกว่าจะได้ฟอก
จะได้ฟอกไต
จ้า
แล้วเห็นผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังไงครับคุณแม่
ลูกสาวซื้อมาฝาก
ซื้อมากินมานานหรือยังครับคุณแม่เนี่ย
มาให้กิน นานแล้ว
นานแล้วเนาะ แล้วก็กินเข้าไปแล้วก็อาการเป็นไงครับ
อาการก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ ได้ไปหาหมออีกไหม
ไปหมอว่าค่าไตดีขึ้น
หมอ เอ่อ อันนี้เรียกอะไรครับ ผลิตภัณฑ์อันนี้
กูมิ
อ๋อ คุณแม่กินกินทุกวันหรือเปล่าครับ คุณแม่
ทุกวัน
กินทุกวันเนาะ ลูกสาวซื้อมาให้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ กินแล้วอาการดีขึ้นเหรอครับ
ใช่
อ๋อไหนไหนแล้วคุณแม่ลองโชว์ให้ดูหน่อยเป็นเป็นซองแบบไหนครับ อ๋อ
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวทานง่าย
อืม
กินมาสองปีกว่าแล้ว ค่าไตดีขึ้นเรื่อยๆ กินง่ายอร่อยดี เปรี้ยวนิดๆ ชอบที่เป็นเจลไม่ติดคอ
ผมชื่ออมนัส ลบนิกรครับผมอยู่สระบุรี ผมได้เป็นโรคไตมาประมาณสามปี ตอนนี้ค่าของไตผมลงไปเหลือขั้นที่สี่แล้วครับ หมอโรงพยาบาลสระบุรีเขาจะนัดล้าง ผมไม่ยอมล้างครับผมพอดีผมได้อาหารเสริมมาตัวหนึ่งครับผมอาหารเสริมตัวนี้ก็คือ ซูมิกับฮาร์ทอันนี้ฮาร์ท นี่ครับ ซูมิก็ วันละสองซองเช้าซอง หกโมงเย็นซองหนึ่งลืมบอกไปผมเป็นโรคหัวใจ บอลลูนมาแล้วสองเส้นก็เหลืออีกเส้นหนึ่งแล้วก็น้ำท่วมปอดความดันหัวใจเบาหวานผมได้ทานตัวนี้ไปประมาณแปดเดือนเข้าเดือนที่สามผมก็เลยเราไปเช็คเจาะเลือดดูรู้สึกว่าค่าของเลือดดีขึ้นครับผมค่าของไตขึ้นมาที่ที่สามแล้วดีใจนะครับผมก็เลยทานมาเรื่อยๆอาการเหนื่อยหัวใจมันหมุนเดินไม่ทันฮาร์ทตัวเนี้ยเป็นอาหารเสริมที่มาจากสหรัฐครับคือมันดีใจแล้วครับมีเรี่ยวมีแรงแค่นี้จบแค่นี้นะครับผม
ยายชื่อว่ายายจันบุญซื่นตา เป็นโรคเบาหวาน มาแต่พศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม รักษาตลอดมา เป็นโรคไตพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็หากินยาตลอดมาว่าพอทุเลา ก็บ่เซา พอดีมาเห็นคลิปตัวคลิปยานี่ หาก็สั่งมากินจากสิบหกสามเดือนนะมันขึ้นสามสิบกินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยหกเดือนมันก็ขึ้นได้สี่สิบกินต่อไปเรื่อยๆได้เก้าเดือนมันขึ้นห้าสิบเก้าค่าไตตอนนี้ยายมีค่าไตห้าสิบเก้า ยายเป็นโรคหลายอย่างโรคเบาหวานโรคไต ความดัน กรดไหลย้อนกรดไหลย้อนหายขาดขาบวมหายขาดกินมาได้ห้าปีแล้วตอนนี้ทรงตัวอยู่ได้ใครผู้ใดเป็นโรคเบาหวานโรคไตคือยายเป็นโรคความดันเป็นโรคกรดไหลย้อนกินยานี่เด้อกินสี่โมงเช้ากับหกโมงแลงกินยางละซองแต่ตอนนี้ยายดีขึ้นแล้วยายกินมื้อละซองยายกินแต่สี่โมงเช้ารสชาติแซ่บกินง่ายแซ่บคักกินหลายมาได้ก็ได้มันแซ่บกินยูมิ นี่ล่ะซองสีนี่ล่ะต้องหาผู้ใดอยากดีคือยายสั่งซื้อยานี่เด้อนี่
ฉันชื่อนาง นฤมล อู่อรุณ อายุ หกสิบหก ปี อยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ ดิฉันเครียดมาก เป็นโรคมาเป็นเซตเครียดจนเพื่อนบอกว่าเครียดอะไร ว่าเป็นอะไรอะไรเล่าให้เขาฟัง เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเครียดนะ ตอนนี้มีอาหารเสริมเขาดีมาก คนที่บ้านเขาเป็นหลายคนนะ เขาเป็นมาห้าปีสิบปีเขายังหายเลย แล้วเราเป็นไม่นานเนี่ยสบายมาก ก็ไม่เชื่อไปหาหมอหมอบอกให้ลดอาหาร ลดอาหารไปแล้วหกเดือนก็ยังไม่หาย ก็ปกติกินของดีๆ กินของมีปลา มีอะไรทุกอย่าง ก็ไม่หาย ก็ลองสั่งอาหารเสริมตัวนี้นะคะ มาทานดู ทานดูประมาณสักสองสามเดือนไปวัดค่าไตดีขึ้น ก็เลยสั่งมากินเรื่อยๆ พอหกเดือนไปตรวจ คุณหมอบอกว่าไตหายแล้วนะ ตกใจว่าไตเราหายไปไหน เขาบอกว่าค่าไตดีขึ้น ทีนี้เสร็จแล้วเขาก็บอกไขมันก็ไม่มี ความดันก็ไม่มี ทุกอย่างเบาหวานก็ไม่มี เลยฟังคุณหมอแล้วดีใจ คุณหมอไปทำอะไรมา ก็ไม่บอกว่าเราทานยาอาหารเสริมตัวนี้มาที่เขาแนะนำก็มาคิดดูว่าที่ทานไปแล้วอันนี้ไม่แพงเลย ที่เราอายุหกสิบหกทานยาหรืออาหารเสริมตัวนี้ หายดีใจมาก ไม่รู้จะพูดยังไง พูดได้อย่างเดียวว่า ดีมาก และมาตอนหลัง ก็เลยสั่งตัวนี้มา อีก อันนี้ก็กินได้ อาหารเสริมเหมือนกัน หัวใจ ไขมันเบาหวานทุกอย่าง แต่ดิฉันจะสลับ สลับกันกินนะคะ วันนี้กินอันนี้ พรุ่งนี้กินอันนี้ เรามีน้อยเราก็กินน้อย เรามีมากเราก็กินมาก วันละสองซองก็ได้ หรือวันละซองก็ได้ เพราะของเขาดี แล้วก็หาย เชื่อนะคะ ไม่ได้โกหก พูดความจริง ตอนนี้ค่าไต ดีแล้วค่ะ คุณหมอยังตกใจว่า ไปทำอะไรมา แต่ตอนนี้พูดได้เลย ค่าไตของดิฉันนะคะ อวดได้เลยนะคะ นี่นะคะ ค่าไตค่ะ ค่าไตของดิฉันนะคะ เห็นไหมคะ จะชัดไหมคะ ค่าไตค่ะ สุดยอด อาหารเสริมสองยี่ห้อนี้
สวัสดีครับ ผมนายพีรพงษ์เหมทุรินทร์ ข้าราชการบำนาญ อายุ หกสิบสาม ปี มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวาน ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอล เป็นเบาหวานตั้งแต่อายุ สี่สิบสอง ปี ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน ทานยาคุณหมอประจำ พออายุได้ ห้าสิบเก้า ปี หมอได้เช็คค่าไต ผลปรากฏว่าค่าไตสูง ไตเสื่อมระยะที่สาม ผมก็คิดหนัก กังวลใจ ว่าต่อไปจะได้ฟอกไตแน่นอน ก็เลยตัดสินใจเข้าไปในอินเทอร์เน็ต เพื่อหาอาหารเสริมมารักษาสุขภาพของตัวเอง ก็ไปเจอภูมินะครับ ผลิตภัณฑ์ที่รักษาฟื้นฟูไตเบาหวานความดัน ผมก็ทานผลิตภัณฑ์ภูมิครบสามเดือน ก็ไปเช็คค่าไตผลปรากฏว่าค่าไตดีขึ้น ผมก็ทานเรื่อยๆ ครบสามเดือน ก็ไปเช็คค่าไต ค่าไตก็ดีขึ้น ผมทานอูมิมาเป็นเวลาสามปี ผลว่าสุขภาพแข็งแรง ก็ขออยากฝากแนะนำผู้ที่ไตเสื่อมเบาหวานมาทานผลิตภัณฑ์อูมิเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเอง ก็ผมก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อูมิที่ทำให้ผมสุขภาพแข็งแรงไม่ได้ฟอกไตจนปัจจุบันนี้ครับ ขอบคุณครับ
วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า umi umi มีส่วนผสมต่างๆจากสารสกัดสาหร่ายทะเลเรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมายที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกันตอนนี้มาทำงานได้สองทางความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามีเป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไปมันเพิ่มสูงเกินไปฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไปและเรารู้สึกไม่สบายมันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้นช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็นประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดนคือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกายเพื่อลดการอักเสบนั้นฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้นมันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้มีประโยชน์มากมายที่ได้จากฟูคอยแดนเมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดนเมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจลเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลคุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลังเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะผสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกาย ร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็ว อย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้น ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วย umi เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกคนควรจะลองมัน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน